วัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาสอนนะคะ เพิ่มเติมต่อจากวิธีการเชื่อมต่อ Line OA กับ CRM ของระบบ foodstory นะคะ แบบอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างก่อนหน้านี้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นการเชื่อมนะคะต่อผ่านการสมัครตัว new account นะคะ ตัว Line OA new account เลย แต่ว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับร้านค้านะคะที่มี ตัว Line OA ของเดิมอยู่แล้วนะคะ วิธีการค่ะก็เข้าไปที่ตัวเว็บไซต์นะคะของระบบ Line OA นะคะนี่เลย ตัว Line Official Account Manager นะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับหน้าตา Line OA ของทางร้านนะคะ ที่เป็น Line OA เก่าเนาะมาที่ขวามือค่ะการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็จะเห็นนะคะว่ามีการตั้งค่าต่างๆเลยค่ะ แต่ที่เราจะโฟกัสนะคะกันในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูตรง Messaging API นั่นเองค่ะ วิธีการที่จะเชื่อม Line OA เก่านะคะ บนระบบ foodstory ได้นะคะ ก็คือตัว Messaging API นะคะ จะต้องยังไม่เปิดใช้งานแบบตัวอย่างตามคลิปนี้เลยนะคะ ถ้ามีการเปิดใช้งานไว้แล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Line OA เก่าได้นะคะ ถ้าสมมติว่าจำตัว provider ไม่ได้ค่ะ ที่นี่ provider คืออะไรนะคะ ก็มาที่ตัวนี่เลยค่ะ Line Developer นะคะ Console กดเข้าไปได้เลย ถ้าตรงนี้ค่ะไม่มีตัว provider นะคะ ก็จะไม่เจอหน้าตา login นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติเคยเปิด API ไว้แล้วค่ะ แต่เจอตัวนี้นะคะที่เป็น Messaging API แบบนี้แสดงว่ายังใช้ Line OA เดิมของเก่าได้นะคะ ก็แค่มาสร้างตัว login เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่เจอ Line OA นะคะ ที่เราเคยเปิด Messaging API เลยไม่เจอ provider ไม่เจอว่าอยู่ใน provider ไหนเลยนะคะ อาจจะต้องติดต่อผ่านทาง support ของทาง Line OA เพิ่มเติมนะคะ เพื่อสอบถามให้เขาช่วยเพิ่มเติมนะคะ ที่นี่กลับมาค่ะ ที่ตัว Messaging API ถ้าสมมติว่า ร้านค้าไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ก็มาที่ใช้ Messaging API ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นสามารถสร้าง provider ใหม่ได้เลยนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ ชื่ออาจจะยาวไปนะคะ เดี๋ยว ตั้งใหม่ โอเค อันนี้ก็เปิด Messaging API เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาที่ Line Developer Console นะคะ ตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลย ทีนี้ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าเรามี CRM นะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเอง ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยก็คือมี provider นะคะที่เพิ่งสร้างใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ step ถัดมานะคะ ก็เป็นการสร้าง line Login นะคะ ตามตัวอย่างอันนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เลยนะคะ คู่มือสร้าง line Login นะคะ โอเค มาสร้างไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สร้างได้เลย แล้วก็สร้าง Line Login นะคะ จากนั้นก็ใส่ได้เลยค่ะ รายละเอียดนะคะ อันนี้ก็ Thailand นะคะ ใส่รูปภาพได้เลยค่ะ ไอคอน ใส่ชื่อ Channel ลงไปนะคะ สมมตินี่ตั้งเป็น Line Login โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่องตรงนี้นะคะ ก็ไปดึงข้อมูลได้นะคะ จากตรงนี้เลย นี่ for communicate นะคะ ก็ดึงได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ App Type 2 อันได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น address นะคะ อีเมลต่างๆ ถ้าอันนี้มี policy นะคะ ของทางร้านค้าก็ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ จากนั้นกด agree ค่ะ แล้วก็ read เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด create ได้เลยอ๋อ เต็มนะคะ ก็แค่นี้ก็พอค่ะ โอเค ยาวเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็มี Login CRM เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูได้เลย ทีนี้มาที่ด้านล่างนะคะ เราจะมา add friend ค่ะ ปกติตรงนี้เราจะต้องสร้างใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามาคลิปวิดีโอนี้เราจะใช้อันเดิมนะคะ ก็นี่เลยค่ะ จากปกติจะไม่มีเนาะ ก็มีตรงนี้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดอัปเดตได้เลยค่ะ โอเค อัปเดตเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกด apply ด้านล่างนะคะ เปิด Open ID นะคะ นี่เลย ใส่ไอคอนด้วยนะคะ กด submit ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ apply เรียบร้อยนะคะ ทีนี้อย่าเพิ่งกด Republic นะคะ อันนี้ให้มาที่การตั้งค่าตรงนี้เนาะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ รหัสช่อง เขาจะมีให้เราใส่นี่เลยค่ะ Line Login นะคะ นี่เลย ตรง URL นะคะ นี่เลย ก็ไปใส่ได้เลยค่ะ Line Login นะคะ มาที่ตรงนี้ callback นะคะ กด edit วางได้เลยค่ะ ที่เราไป copy มาเมื่อสักครู่ กดอัปเดตค่ะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็กดจาก developing นะคะ ที่ตั้งค่าอยู่เรียบร้อยแล้วก็เป็น publish ได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำตัว channel ID นะคะ copy แล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัว channel secret นะคะ นี่เลย copy นะคะปึ๊บ มาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้สำหรับ Line Login นะคะ ทีนี้ Line Login เราเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ตัว Messaging API ค่ะ ตรงนี้ Copy Channel ค่ะปึ๊บ มาวางด้านล่างนะคะ ตรงนี้ Channel Secret ค่ะ Copy วางนะคะ ตรงนี้ จากนั้นกดบันทึกค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ เป็นวิธีการผูกนะคะ ตัว Line OA เก่ากับตัวระบบสมาชิก CRM นั่นเองค่ะ อย่างไรแล้วลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ